ป้าสนใจหน่อยดิเขาว่า
One of these days, I'll find my old self.
ตอนกูอยู่มันไม่มีอะไรให้ทำเหี้ยกูก็ต้องเดินต่อดิไอ้สัตว์
นะ
ให้กูรอเหี้ยอะไร เออ
เดี๋ยวโลมพูดเอา โลมหรือเมดบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย
My swords!
ถ้าเมดบอกนี่ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ
They're trembling with excitement!
เมดพูดเยอะ เออ เฮ้ยเฮียกูโดนแล้วเอามาเนี่ย
วางแล้ว สะท้อนอะไร
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
Stick around!
อ๋อเอเลนดอร์ฟาร์มนี่
Retreat!
โอ้ยยืนเหงาจัดเลยว่ะต้องรอ7 นาทีนู่นน่ะ อันติก็ใช้ไปแล้วด้วย คลิปเล็กไม่มีให้เลยว่ะ
I've known death, so I know how precious life is.
แรงยัง วะ
การกำลังเสริมบอก
พอมีเพื่อนนี่แม่ง เอาใหญ่เลยนะไอ้สัส รอต้องรออีกสักแป๊บนึงอ่ะ
Ultimate is not ready.
กูเข้ามาแน่ มาเด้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  นี่ไง ตายแล้วเพื่อน มันใช้ติดแล้วไอ้ตัวนู้นนะ อะไรอาซาต้า
เอาตัวเดียวพอนะอย่าโลภมาก
You have been defeated.
<laughs>
กู skill หมดแล้วกูหมาเลย
กูมา
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว เฮ้ยโหไวโอทิ้งเลนเฉย
ปล่อยไว้นะ
Team has destroyed a
My life,
เมดมันคงทำ
tower.
reborn for the battle!
อะไรป้อมกูไม่ได้มากหรอก เอาวะรุดออกทีวีอยู่นะอ๋อรุด
An enemy has been defeated.
เคลียร์คลิปอย่าให้ป้อมพังนะไม่รู้ได้
Stick around!
Ultimate.
แล้วไอ เวน
The past is a dream.
Double kill.
Tomorrow is a new day.
ยังไง skill ไม่มีนะ
An enemy has been defeated.
วาป้อมไปเลยปะ
มาเอามังกรเล็ก
เออได้ตังค์
Your team has
อาจจะเอาลบ
I've known death,
แรงคอนหน่อยนะเรานะ
destroyed a tower.
so I know how precious life is.
ตอนลงหัวนี่ มัน
เฮ้ยกลัวไว้นี่เลยดีกว่า
น่าเยอะ
ฮะ
ไอตอนที่มันมีเขียวๆลงหัวเนี่ยคือ อะไร
Your team has destroyed a tower.
ได้เลือกก็ได้ตังค์
Let me get the buff.
โอ้โหเหี้ย
Bloodbath.
ตายเฉยเออเรื่องนี้
เฮ้ยมันกลัว
Double kill.
ล้าด้วยล้าด้วย
ทำไมป่าฝั่งนู้นมันกลัวไป เลยวะ
Keep an eye on
ช้าเลยหัวกูไม่เข้ามากกว่าจะให้เมจเข้าลึกเลย
Nina.
ไอ้เหี้ยของกู skill หมดแล้วกูไม่อยากอยู่ไง เข้าใจว่าตัวกูมันไม่ได้ อะ
The past is a dream.
ตัวไม่ได้อะ
Tomorrow is a new day.
เข้าไป
บินขอบินไปด้วย
ตาย
เข้ามาดิ
แต่ว่าฟ้ากูหาย
เข้ามาดิ
You have defeated an enemy.
มาดิ
เรื่องนี้เหี้ย
มาดิกูยังอยู่กูตายแล้วเพื่อนมันใช้ อันติอันตรงอันติไปหมดแล้ว
You have been defeated.
ไม่ไปไม่วะ
ไอ้นี่มันแข็งมันแข็งไอ้ไม้
Legendary!
ตายวะ
มันตายมันตายมันกลับมาตายอย่างเงี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้
นี่วะ
เฮ้ยโหแทงกูเอ้ย <laughs> โลมกู นี่กูเห็นว่าไอ้นี่ไง
ใครเขาบอกมันไม่จริง
Swords!
ไม้หลัง
Trembling with excitement!
ต้องรอมันออกมาไอ้เหี้ย ไม้ออกมาไอ้เหี้ยออกไม่ได้
ก็ออกกูก็ออกก็ออก
Shut down!
มา มา
You have been defeated.
ไม่ได้ตัวกาดเลยสัตว์
Familiar.
ไอ้เหี้ยมึงก็ห้าวหาญเกิน
คือเห็นมันอยู่ตัวเดียวไอ้เหี้ยไม่คิดว่าพวกมันจะมาไวนะ
เข้าไป กูโดนยำเละเทะหมดเลยเมื่อกี้เฮ้ยป้อมกลาง
ว่า
รถโซโล่เดี่ยวดิ
ป้อมอื่นไม่ว่าเลยป้อมกลางของไว้ก่อนเลย
รถ โซโล่รถ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ไม่รอดยังไง
An ally has been defeated.
โอ้โห เพื่อนนะ
My life, reborn for the battle!
เวลมันก็จะตาย แล้ว มึงเว้นชีวิตมันไว้ตัวนะ
Forward!
ป้อมล่างกูล้ม
Protect the tower!
You're done for!
กูเยอะ
An ally has been defeated.
โอ้เพิ่มเลือดไม่ทัน มันจะตายหมดแล้วว่าไม้
You have defeated an enemy.
โอ้ตายไปแล้วตัวนึงเหลือ
Enemy ultimate.
เอรันดอร์ เย่เค
Ultimate. Shut down.
เรื่องเก็บตกเลยไม้ไม่พลาด
ฮะ
เฮ้ย
ไปติด
เฮ้ย
เรื่องงานเข้ากู
บินมาแล้ว เอ้ยมันบินอยู่มันเลย
ถอยดิ
ถอยอะไรไม้มันติไปแล้ว
ใครเข้าไปอ่ะ
มันติไปแล้วดิ
My life, reborn for the battle!
ข้ามมันติ เล็ก เอาดาวไหมจะได้จบๆเพื่อน
ไปดิ
เอาไป เข้าเลยลูกพี่
เข้าเลยลูกพี่ โอ้ยครับ
ใครเอาไปปล่อยนะกูไม่เอานะ
My swords! They're trembling with excitement!
เนี่ยบัฟฟ้าหมดแล้ว
Let me get the buff.
ว่า ยิง
กวนติเช็คภูมิไม่ได้ละมีรุดอยู่
ไม่น่าจะมี
Let me get the buff.
Even if I forget
เนี่ย
I'll remember her smile.
แรงยิบหายเลยวะ
เอา
ป้อมล่างได้อยู่มั้งกลางก้าวได้นะ
ปีหน้าต้องเอาแล้วปีหน้าต้องมาแล้ว
เนี่ยทันอยู่นะกูล็อกขาไปแล้ว โหมันไล่กันป้อมหมดเลยวะเฮ้ยถอยได้ป่ะนั่น
An enemy has been defeated.
ให้กูไปปิดหลังก็ได้เพื่อน
Shut down.
ตาย
You have defeated an enemy.
ไม่เท่าไหร่อะ
นี่ไม่เท่าไหร่อะ
Double kill.
อ๋อฟอนต์มันเด้งตรงนี้เหรอวะ
นี่
One of these days,
Triple kill.
I'll find my old self.
ก็
เอาโอ้ย ว่า
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยนิดเดียวเองโถ
Bloodbath.
Defend the base.
นี่หายไปไหน
Your team has destroyed a tower.
จะบินมาแล้วไหม ไปขึ้นคอมา
Even if I forget my name.
Your team has destroyed a tower.
เหี้ย
เดี๋ยวคิดว่าที่
Aced.
เกิดมานะมันเกิดมาหมดแล้วเหี้ยมันโถม
เดินมาไม่โยกไม่ได้
You have defeated an enemy.
ใค รอยู่ ไปกูไปแล้ว
Ace.
จบ
Yeah!
เฮ้ยไม้มันมาแล้ว
ไปมาเอาละ
เฮ้ย เฮ้ยอันติกู5 วิอะดิ โดนกู
เอา
มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
Dominating.
แล้ว
Ultimate.
ล้ม ไอ้เหี้ยหันหัวก็หันหัวหมดเลยเหี้ยลูกทีมกู ไอ้เหี้ยมันเกิดมาอีกแล้วซาต้าเกิดมาอีกแล้ว
เข้ามาเข้ามา มันเกิดไวยังไม่ตัว
เวลมันน้อยว่ะ
Your team has destroyed a tower.
5 วิมีอันติ
ว่าต้องรอ
ดันต้องดันบนถ้ามึงจะอยากจบจริงๆต้องไปเอา dark เลย รอ dark เกิด
Legendary!
มา
Retreat!
รู้ด้วย
Yeah!
เออ
Retreat!
เออ มันไม่มีเม็ดอันนั้นเลยใช่ไหมวะ
Let me get the buff.
เม็ดแล้ววะ
มังกร
อ๋อไม่มีเก็บไข่ก็เลยไข่
โอ้ไฟฟ้าไอ้เนี่ย โอ้ยแต่แล้วมันก็ยิงแรงเหลือเกิน
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
25 วิจากคลองว่า
<laughs> อีน่า หนีเลยอ่ะ กูเนี่ย นี่อะบินขึ้นหัวเลย โอ้
Shut down!
ไอ้ไม้มึงจะตายไม่ได้นะไม้ ไม่ทำไมรวมกูมันชักช้าลีลา
Legendary!
เฮ้ยโอ้มีหน้าอะไรมาวะ
Enemy double kill!
ใช่
Infinite Slayer has appeared!
เฮ้ย
Prepare for the final battle! Rally!
You're done for! Stick around!
มาตันปะนะ โอ้เยอะจัดว่ะไม้ก็จะตาย
ไม่ออกไม่ได้แล้ว
I've known death, so I
น่ะ
Enemy onslaught.
know how precious life is.
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
อย่าแหลมให้กูเห็นอีกนะ
Shut down.
ไม้มานี่ไม้
You have defeated an enemy.
ไม้แป๊บไม่ได้ไม้ไอ้เหี้ย
Attack Slayer!
ไม้
อ๋อ
ตายแล้ววะหัวหน่อยนะ
ว่ะ
ไม้ถอยไม้
อู้อู้ไม่รอดเดียวเลย
Has been defeated.
ในบ้าน
กลับเลยกลับเลยกลับ เลย
Trembling with excitement!
กลับเลยกลับเลยกลับเลย รอ Dark เกิด เดี๋ยวเราวิ่งตาม Dark มาเลยว่ะไม้เราไม่ไหวกันแล้ววะ 1,490
I need backup.
หายกูนี่หาเลยนะเกือบเหมือนกันแหละไอ้ เหี้ย
The past is a dream.
ล้มที่กันวะ
Let me get the buff.
Tomorrow is a new day.
เออกูได้กอกเกิด
ไอ้เหี้ยไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยมึงไม่เอาป้าป้าก่อนเหรอ Dark
แต่มันปล่อย
มายัง Dark มาแล้วนี่หว่า
ขอได้ไหม
เลยแวะ ต้องรีบตาม Dark ให้ทัน Dark ตีแรงมาก
I've known death, so I know how precious life is.
กูวิ่งอ้ อมซ้ายไปเทลมันอยู่ขวานู่นอ่ะ เตรียมเข้าแล้วเพื่อนกูจะเข้าแล้ว
เอาดีเลยรอเลยรอพร้อมสโตนเลยนะ
มึงไปเลยก็ได้แล้วอุ้ยนี่ไงไอ้ยีน่า
ดาร์กแบบแม่ นอนที่นอน
They need a sword.
ยีน่า
I'm just... You're done for!
โอ้ยเยอะ ไปไหนไปไม่ ได้
An enemy has been defeated.
ถอยได้ถอยนะ เว้ย
An enemy has been defeated.
เลือดกูหมดแล้ววะ
9 วิอ่ะ
An ally has been defeated.
บอกได้คำเดียวว่าถอยได้ถอยอะ
An enemy has been defeated.
แรงโอมันยิงแรงอยู่
ยิงแรงแต่มันก็ยิง
โอ้ยเหี้ยแม่งนี่
เคียว
เดียวอะ
นี่ไง
An enemy has been defeated.
อุ้ยกูจะตายไหมกูจะตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว จบจบ
ขอเคียวมั่งแล้วกัน
The past is a dream.
เนี่ยมันไปไหนเนี่ย
Tomorrow is a new day.
มันจะมาหากูดิ
เหี้ย
เล็งเป้าไปที่กูอะ
Ultimate
ไม่ทีมใครไม่เข้าแล้วอ่ะ
Victory!
จบไปที เดี๋ยวเคพี่ไม้กู MVP
ขอห้าขอห้า
ขอทางหน่อยอะ
มั่วๆไว้ได้อยู่